สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวเป็น Su-35 นะครับ Fighter Bomber นะฮะเป็น4 Channel นะครับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ RC Airplane นะครับเป็นชุดพร้อมเล่น RTF นะครับ เป็น Su-35 ทรงแบบนี้เลยนะฮะ วัสดุเป็น EPP Foam นะครับ มีระบบไจโร ระบบชาร์จ USB บิน 360 องศาได้นะครับ ตัวนี้บินเล่นท่าหงายท้องอะไรได้หมดเลย นะครับ มิติ ความกว้างของปีกนะครับ 375มิลลิเมตรนะครับ ความยาว 525มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 110 กรัมนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless ไซส์ 1503 แบตเตอรี่ 7.4 โวลต์นะครับ เป็น 2 เซลล์ 700 มิลลิแอม ระยะเวลาบินประมาณ 20 นาทีนะครับ จะมีไฟ LED ด้านท้ายด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะบินกลับหัวเล่นท่าอะไรได้ นะครับ มาเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับว่ามี อะไรบ้างนะครับ ในชุดเขาเนี่ยก็มากึ่งพร้อมเล่นเลยนะครับ โดย 90% นะครับ ประกอบมาแล้ว ที่เหลือนะครับเราก็ต้องมาใส่ตัวนี้ ตัวฟินตั้งนะครับ ฟินตั้งก็จะต้องขันน็อตนะฮะจะมี2ตัว2ฝั่ง เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ต่อไปก่อนดีกว่า ชุดล้อนะครับ ล้อเป็นล้อยางนะฮะ นี่นะครับ เป็นล้อยางก็เพิ่มความสเกลสมจริง สามารถ แท็กซี่วิ่งขึ้นได้แล้วก็ landing ลงกับพื้นได้ ถ้าเป็นพื้น เรียบๆนะครับ มีที่ชาร์จ USB ให้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่1ก้อน ใบพัดสำรองนะครับ พร้อม spindle แล้วก็มีไขควง ไขควงนี่เอาไว้ขันน็อต ของตัว rudder นะครับ ก่อนเสริมที่เราจะต้องใส่ก็คือ rudder ตัวนี้ นี่นะครับ ก็จะต้องใส่ลงไป แล้วก็จะต้องใส่ คัน rudder นะครับ น็อต rudder น่าจะเป็นตัวนี้ น็อตดำ โอเคนะครับประกอบชุดตัว rudder แล้ว มาดูในส่วนการควบคุมตัวนี้ใช้ servo 2ตัวนะครับ เนี่ยจะ mix หางกับ aileron เข้าหากันนะครับ ทำงานโดยเป็นระบบ mix ช่องใส่แบตอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทคอนโทรล นะครับ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันให้เลือกใช้งานนะฮะเปิดปิดไฟ LED ที่ตัวหางได้แล้วตัวนี้จะเป็นโหมด 3D 6G นะครับ มันก็จะปรับ การเล่นได้อิสระ ตัวนี้ก็เป็น trim พวกนี้ อันนี้จะบินหงายท้อง โอเค เดี๋ยวเราลองมาทดสอบนะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะ ครับ ก็จะมีไฟติดใต้ท้อง ด้วยนะครับ บินกลางคืนได้ เมื่อเราเสียบแบตเข้าไปนะครับ มอเตอร์ brushless ก็จะเซตตัว ก็จะได้ยินเสียงตี๊ดๆนะครับ โอเค จากนั้นเรามาใส่ล้อนะครับ นะ ล้ออันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้น่าจะถูกกว่า แปลกๆไหมเนี่ย ใส่ไปเถอะ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ โอเค มา รีโมทนะครับ ใช้ถ่าน 2A 4 ก้อนนะครับ เราก็ เสียบไปแล้วเนี่ย ในอุปกรณ์เครื่องบินมันพร้อมทำงานใช่ไหมเราก็ วางนิ่งๆก่อนนะครับแล้วก็เปิดรีโมท โยกคันเร่งขึ้นลง1ครั้งเขาจะเซตตัว เนี่ยนะครับก็จะใช้การทำงาน ควบคุมอย่างเงี้ยซ้ายขวา up down นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีระบบไจโรทำงาน ควบคุมการบินนะครับ มาเรามาลองดู สไตล์ผมก็จะพุ่งเอา เนี่ยนะครับเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับถือว่า เล่นแบบได้คุ้มเลยตัวก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป พร้อม 1 2 3ร่อนได้ด้วยมีอัตราร่อนอยู่นะครับ ระดับขึ้นไป อันนี้เป็นการร่อนนะ ผมก็จะปิดไฟ LED ปิดได้ด้วย ร่อน นะครับไฟ LED เนี่ยเปิดปิดได้เนี่ยนะครับ นี่มีไฟที่ท้ายด้วย เราจะปรับ ส่วนไฟตัวตรงท่อไอพ่นนะจะปรับให้มันนิ่งแบบนี้หรือจะให้กระพริบก็ได้ เนี่ยเปิดปิดได้ โอเคไปใหม่นะครับ โอเค เมื่อกี้ไปกดผิดไปกดโดน 3D นะครับ มา เดี๋ยวลองไปใหม่นะครับ กดโดน 3D มันก็เลยพลิกหัว ทีนี้ก็บินนิ่งเหมือนเดิม นี่ผมบินกลับหัวนะ นี่มีปุ่มบินกลับหัวอัตโนมัติเนี่ย มันจะกลับของมันเอง เนี่ยดูนะครับ เนี่ยมันจะกลับหัวมันเองนะฮะ นี่แล้วปุ๊บมันก็จะพลิกเองนะครับ แล้วกดปุ่ม 3D ที่ผม ให้ดูตอนแรกนะครับ เสียงก็แวดๆดี โอเคนะครับ เดี๋ยววนกลับมา ล่อนลงเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ครับสำหรับใครที่ สนใจนะ หรืออยากเล่นตัว Su-35 ตัวนี้นะครับ ติดต่อสอบถามที่ ไลน์ ID และเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผม โอเคครับ